เป็นการผูกเสือกอีกแบบใหม่นะคะ สมมุติว่ามีเสือกสองเส้นค่ะ <laughs> เส้นเดียวสมมุติว่านี่ อันนี้คือปลายเสือกอีกเส้นหนึ่งนี่สิเฮ็ดสอนวิธีการต่อเชือกนะคะ เอาตัวนี้สอดใส่นี่ค่ะ เบิ่งง่ายๆนะคะ ม้วน ม้วน ต่อแบบนี้ เป็นเงื่อนคัดสมาธิอะค่ะ แต่ว่าสิสอดสองสองรอบ ถ้าเป็นรอบหนึ่งนี่เสือกมันสิรุดเลย บ่พอมีอีดี นะคะ หรือถ้าถ้าอยากเฮ็ดให้ได้หลายรอบ เราต้องจงไปตัวนี้ให้มันยาวๆนะคะ เราก็ค่อยม้วนแบบนี้ ม้วนคือเก่าล่ะค่ะ เนี่ย มันสิได้หลายรอบขึ้นนะคะ กระดกตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็สอดเชือกใส่ รับรองไม่มีการหลุด แน่นปึ้งเลย ถอดง่ายนะค่ะ ต่อเสือกงัวนะคะสิเป็นคนละเส้นหรือเสือกขนาดใดก็ได้ที่เป็น เสือกเส้นขนาดต่างกันแห่งดีค่ะมัดลักษณะนี้ เนี่ย หลักการง่ายๆนะคะ เอาง่ายๆคือถ้าถ้าเราเฮ็ดเป็นธรรมดาก็เป็นเงื่อนคัดสมาธิอะค่ะ นี่มันสิออกมาในรูปแบบของเงื่อนคัดสมาธิแต่ว่าเราต้องการความแข็งแรง ต้องการความแข็งแรงเราก็เลยต้องพันอีกรอบ พันพันให้มันได้รอบ ได้หลายรอบ ก็สิออกมาลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเสือกมันสิล็อกโตอยู่ดีนำ ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะถ้ามีอีหยังดีๆสิมาสอนอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะ